เวลา 10:32 นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการเดินตามรอยเท้าพ่อและมรดกพ่อ ซึ่งสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัด อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเผยแพร่องค์ความรู้เรื่องศาสตร์พระราชา ที่ได้น้อมนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจช่วยเหลือสมาชิก ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่สมาชิกสหกรณ์ดีเด่น และผู้ชนะการประกวดค้นหาสุดยอดความหอมข้าวหอมมะลิของจังหวัดร้อยเอ็ด ปีการผลิต 2566/2567 โดยประเภทสหกรณ์ได้แก่ สมาชิกสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัด และประเภทกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ และศูนย์ข้าวชุมชนได้แก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกรทำสวนเมืองทอง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด สหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2520 สมาชิกแรกตั้ง 176 ครอบครัว ในพื้นที่อำเภอเกษตรวิสัย 13 ตำบล 175 หมู่บ้าน โดยในปี 2525 ถึง 2527 ประสบภาวะขาดทุน จึงมีการพิจารณาแผนฟื้นฟูและได้เข้าร่วม โครงการเสริมสร้างสหกรณ์การเกษตร จึงมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยทำแผนฟื้นฟู ซึ่งมีเป้าหมายคือให้สมาชิกมีอาชีพและมีรายได้ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานไว้มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนปฏิบัติงาน ทำให้สหกรณ์กลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้ง ปัจจุบันดำเนินงานตามหลักการและอุดมการณ์สหกรณ์ที่ให้ความสำคัญกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกมิติแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำ มีการกำหนดแนวทางส่งเสริม และพัฒนากิจการสหกรณ์และสมาชิกให้มีประสิทธิภาพ เพิ่มช่องทางการตลาดเพื่อกระจายสินค้าไปยังต่างประเทศ มุ่งสร้างเครือข่ายสหกรณ์เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความร่วมมือ ที่ผ่านมาได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประเภทสหกรณ์การเกษตรทั่วไป ประจำปี 2549 รางวัลการส่งเสริมการทำบัญชีดีเด่นประจำปี 2559 ระดับภาค จากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ 4 ในการนี้ทรงเยี่ยมสมาชิกสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัด ปัจจุบันมีสมาชิก 8,910 ครอบครัว 156 กลุ่ม ทั้งหมดประกอบอาชีพทำนาในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ โดยปลูกข้าวหอมมะลิ 158,490 ไร่ ในฤดูการผลิตข้าวปี 2566/2567 ได้ผลผลิต 86,518 ตัน สมาชิกได้รับเงินปันผลเฉลี่ยคืนตามส่วนธุรกิจอย่างเป็นธรรม มีการจัดตั้งเงินทุนสาธารณประโยชน์เพื่อช่วยเหลือสังคม เป็นมรดกที่พร้อมส่งต่อให้กับสมาชิกรุ่นต่อไป